วันนี้มาปิ้งมันยามเช้าผม ซึ่งผมปิ้งไปทั้งหมดหกลูก ตอนนี้เหลือแค่สี่ห้าลูก เพราะผมกินไป นี่มันม่วง ร้อนๆ เลย โอ้โห ปิ้งแบบธรรมชาตินะครับผม คือปิ้งในกองไฟแล้วเอาขี้เถ้าเนี่ย กลบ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  แล้วรอประมาณ 20 นาทีจนมันสุก จึงได้แบบนี้ จากที่มันดิบๆ โห ร้อนมาก นี่ มีมันม่วงกับมันไข่ ตอนนี้มันเริ่มทะลุบางจุดละ เพราะว่าไม้มันแรงเกินไป คือไม้มันแข็งอะ แล้วผมก็จิ้ม จิ้มจนแบบเป็นรูอย่างเงี้ย แล้วไปจิ้มมันแบบเอาขึ้นมา จนมันทะลุเลย นี่ บอกได้คำเดียวครับว่าโคตรอร่อย บรรยากาศหนาวๆ แบบนี้มากินมันร้อนๆ กับผิงไฟ โคตรสุดยอด